โอเค มาเริ่มกันเลย ครับสำหรับตัวของ Shurima เนี่ย Shurima ครับเป็นดินแดนแห่งทะเลทราย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้จากทวีปเวโรแลนด์ Shurima เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างครับ เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นทวีปหนึ่งเลยก็ได้ คือใน Shurima เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ทะเลทรายที่แบบกว้างใหญ่ไพศาลเผลอๆจะใหญ่พอๆกับทวีปเวโรแลนด์ที่ พวกเดมาเซียหรือว่าน็อกซัสอยู่ซะอีก โดยทางฝั่งตะวันตกครับจะมีภูเขาทากรหรือว่าเมาท์ทากรที่ผมเคยทำ story ไปเมื่อไลฟ์ครั้งที่แล้ว เอ๊ะแป๊บนึงนะผมขอเบาเสียงเพลงนิดนึง โอเค ต่อมาครับในส่วนของ Shurima เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ทะเลทรายแล้วก็จะมีเมืองหลวงเนาะ โดยที่เมืองหลวงของ Shurima ครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า Sun Disc หรือว่าอ่าเรียกว่าเป็น นี่ เป็นจานแห่งพระอาทิตย์ครับที่เป็นสัญลักษณ์ของเมือง โดยที่ Sun Disc เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษก็คือหากผู้ใดที่เข้าไปถึง Sun Disc ได้ แล้วเทพเทพแห่งพระอาทิตย์เนี่ย รู้สึกถูกใจในบุคคลคนนั้นครับ พลังแห่งพระอาทิตย์เนี่ยจะไหลเข้าสู่ร่างแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Ascent หรือว่าเทพจุตินั่นเอง โดยตามเนื้อเรื่องครับเนื้อเรื่องของไอ ไอ Sun Disc หรือว่า Shurima เนี่ย คืออาณาจักร Shurima นี่คือเป็นอาณาจักรที่โผล่มาอย่างยาวนานนะ ยาวนานมากๆ เรียกว่า น่าจะมาก่อนสงคราม Rune War แล้วก็น่าจะกำเนิดก่อนที่เกาะ Blessing Isle เนี่ยจะกลายเป็น Shadow Isle อันนี้ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนี่ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดใครน่าสงสัยอะไรก็สามารถถามได้ อ่าใช่ แล้วผมก็มีปัญหากับแชทอีกแล้วให้ตายเหอะ ขออนุญาตสักครู่ ผมต้องมีปัญหากับแชทตลอดอะไม่รู้มันเกิดเพราะอะไร โอเค มาละ ไหวปะไหวปะ มาทันปะครับ มาทันครับ คุณเบสคอสก็ติดตามทุกไลฟ์เนาะ คุณสโลไลฟ์คนอื่นก็เหมือนกัน แล้วก็ทุกคนด้วยนะขอบคุณมาก โอเค มาต่อกับในเรื่องของ Shurima คือ ใน Shurima เนี่ย มันก็มีสิ่งที่เรียกว่า Sun Disc มีอาอาณาจักร มีปราสาทอะไรพวกนี้เนาะ โดยตัวละครแรกที่เราจะมาพูดกันครับ คือตัวของอาเซียนั่นเองพ่อไก่ของเรา ตัวของอาเซีย แบบ อาเซียครับ หรือว่า The Emperor of the Sand อันนี้นี่เอารูปจาก Warring Kingdom มานะ เพราะว่าหารูปแบบ original นี่ไม่ได้จริง ตัวของอาเซียครับ เขาเป็น หนึ่งในเชื้อหนึ่งในเชื้อเชื้อพระวงศ์กษัตริย์ของ Shurima โดยที่เขานั้นเป็นน้องคนสุดท้อง คนที่จักรพรรดิคนปัจจุบันนั้นไม่ได้โปรดปรานอะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าเห็นว่าอาเซียนั้นเป็นเด็กที่ค่อนข้างอ่อนแอครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ใฝ่การเรียนมากกว่าการทางการทำศึกสงคราม ทำให้ตัวของจักรพรรดิเนี่ยคิดอยากจะเขี่ยอาเซียออกจากการเป็นเชื้อพระวงศ์เนาะ โดยตัวของอาเซียครับนั้นชอบในการ ศึกษาเล่าเรียนหรือว่าศึกษาประวัติศาสตร์มากๆ เขานั้นมักจะเข้าไปยังหอสมุดใน Shurima ครับ ซึ่งมีชื่อว่านาซัสนั่นเอง โดยที่หอสมุดแห่งนั้นครับ เขาก็ได้พบกับเด็กคนหนึ่ง ซึ่งอันนั้นเป็นเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นทาส เป็นทาสของ Shurima โดยที่ทั้งคู่ครับก็ได้เริ่มสนิทสนมกัน แต่อาเซียก็รู้ดีครับว่าการที่เขานั้นเป็นเชื้อสายกษัตริย์เนี่ย เขานั้นไม่สามารถเรียกชื่อทาสด้วยชื่อจริงได้ คือการตั้งชื่อทาสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กษัตริย์นั้นไม่ควรทำ แล้วก็ถ้าเกิดใครทำเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคต แต่ว่าตัวอาเซียนั้นก็คิดว่าเขานั้นคิดว่าคนนี้เป็นเพื่อนเขาจริงๆ เขาเลยอยากจะตั้งชื่อให้ โดยที่การเรียกชื่อของทั้งคู่ครับจะพูดกันอย่างลับๆนะ ไม่สามารถพูดในที่สาธารณะได้ โดยที่ทาสที่อาเซียไปพบครับ คนนั้นก็คือตัวของเซรานั่นเอง คนนี้ อ่า แต่ว่ายังก่อน ตัวของอาเซียกับเซราดครับ สนิทกันมานานมากๆ เรียกว่าเป็นเพื่อนคู่ชีวิตกันได้เลยแหละ จนอยู่มาวันหนึ่งครับ ตัวของ อาอาเซียเนี่ยได้ ออกเดินทางไปยังแม่น้ำแห่งชีวิตนะ แล้วก็ได้พักแรมอยู่ที่นั่น แล้วก็ตัวของเซราดเนี่ยที่กลายเป็นทาสประจำตัวของอาเซียเนี่ยก็ได้ขอติดตามไปด้วย โดยในคืนที่ทางค่ายกำลังหลับอยู่ครับ ตอนนั้นอาเซียกับเซราดเนี่ยก็ได้พากันไปดูดวงดาว แล้วก็ได้วาดแผนที่ลงในความทรงจำของพวกเขาเนาะ แต่สิ่งที่ไม่คาดไม่คาดฝันอะเรียกว่าไม่คาดฝันเลย ก็เกิดขึ้นครับก็คือมีเหล่าโจรครับจากน่าจะเป็นอาณาจักรที่มีความแค้นกับ Shurima นะ มาลอบสังหารเหล่าพี่ชายของอาเซีย แล้วก็ทิ้งให้อาเซียกับซีราเนี่ยเหลือรอดอยู่เพียงแค่สองคน พอหลังจากที่อาเซียนั้นรอดมาได้ครับ เขานั้นตามหลักแล้วเขาก็น่าจะกลายเป็นคนที่สืบราชทายาทหรือว่าคนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์คนต่อไปของ Shurima ซึ่งตัวของจักรพรรดินั้นก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวของจักรพรรดิเนี่ยไม่ชอบหน้าอาเซียอยู่แล้ว เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่ยังเล็กอยู่ แล้วก็เป็นคนที่ มีความอ่อนแอในตัว อีกทั้งปัญหาของอาณาจักรตอนนี้ก็คือตัวของราชินีเนี่ยก็ยังสาวและยังสามารถให้กำเนิดทายาทได้ เรื่องราวมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันคือเรื่องที่ว่าตัวของอาเซียนั้นอาจจะขึ้นเป็นกษัตริย์ก็ได้ แต่ว่าตัวของจักรพรรดิเนี่ยไม่ยอม ทำให้ตัวของเซราดครับที่ รู้ว่าถ้าเกิดราชินีเนี่ยคลอดลูกมาอีกสักคนเนี่ยอาเซียตายแน่นอน เพราะว่าจักรพรรดิน่าจะสั่งให้อาเซียนั้นโดนโดนประหารชีวิตเนาะ ทำให้เซราดครับไปฝึกเรื่อง มนต์ดำหรือว่าเรื่องเวทมนต์ไสยศาสตร์นะในการทำให้ราชินีนั้นไม่ไม่สามารถคลอดลูกได้ แต่การพยายามนั้นก็เป็นความพยายามที่น่าชื่นชม แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับทารกคนแรกของราชินีเนี่ยก็ได้ลืมตามาดูโลก ในวันนั้นเองครับที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองมาทำลายห้องของราชินี จนตัวของราชินีแล้วก็ทารกแรกเกิดนะเสียชีวิต อีกทั้งยังมีข่าวลือด้วยว่าตัวของจักรพรรดิเนี่ย ได้ เรียกไงดี เรียกว่าได้ฆ่าตัวตาย ผมไม่รู้ว่าจะเรียก เป็นศัพท์ราชาศัพท์ยังไงนะ แต่ว่าขอเรียกเป็นภาษาบ้านๆเลยกัน ตัวของพระราชาครับก็ได้ฆ่าตัวตาย จากนั้นตัวของอาเซียเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิใน Shurima ในตอนนั้น โอเค ขอหยุดเนื้อเรื่องของตัวอาเซียไว้แค่นี้ครับ ไปฟังเนื้อเรื่องของเซราดมั่ง เซราดครับ เขาเป็นคนที่เกิดมาเป็นทาสโดยกำเนิดนะ แล้วก็ตัวของพ่อแม่ของอาเซีย เอ้ยไม่ใช่ ตัวของพ่อแม่ของเซราดเนี่ย ก็เป็นทาสมาก่อนกาลแล้ว แล้วก็มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่ตัวของพ่อของเซราดเนี่ยเสียชีวิต แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยไม่อยากให้เซราดรู้ เขาเลยให้เซราดนั้นไปทำงานกับช่างคนหนึ่งใน Shurima โดยที่ช่างคนนั้นนี่ก็ยินดี เรียกว่าตอนแรกไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆมานี่ก็ยินดีที่ มีเซราดเป็นทาสนะ เพราะว่าเซราดนั้นชอบศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็ภาษาเขียนใน Shurima โดยต่อมาครับตัวของเซราดนั้นที่ชื่นชอบเรื่องการศึกษาหรือว่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้ เข้าไปยังหอสมุดของนาซัส แล้วก็ได้พบกับอาเซีย แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นไปตามที่ผมพูดในเรื่องของอาเซียเนาะก็คือ ทั้งคู่นั้นรู้จักกันกลายเป็นเพื่อนกัน ทั้งคู่นั้นเคยสัญญาว่า ถ้าเกิดอาเซียนั้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยตัวของอาเซียจะปลดปล่อยเซราจากการเป็นทาสแล้วก็ปลดปล่อยทาสทุกคนใน Shurima อีกทั้งยังนับให้เซรานั้นเป็นพี่น้องครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็เกิดขึ้นเกิดขึ้น จนในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดที่ผมบอกว่าราชินีนั้นกำลังตั้งตั้งตั้งท้องเนาะ เซราครับก็ใช้มนต์ดำเนี่ยทำให้ราชินีนั้นไม่สามารถตั้งตั้งครรภ์ได้ แล้วก็ ในวันที่ทารกคนแรกนั้นถือกำเนิดขึ้นมา ตัวของเซราดนั้นได้บุกเข้าไปยังห้องของราชินีครับแล้วก็ใช้สายฟ้าเนี่ยในการสังหารราชินีแล้วก็ทารกแรกเกิด จักรพรรดิที่เข้ามาเห็นครับแล้วก็ทหารบางบางส่วนเนี่ยก็ได้เข้ามาล้อมตัวเซราดไว้ แต่ว่าเซราดก็ทำการฆ่าพวกเขาทั้งหมด นั้นแล้วในตอนนี้ครับเรียกว่าตัวของอาเซียเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวของจักรพรรดิเนี่ยตายเพราะว่าฝีมือของเพื่อนเพื่อนเพื่อนรักของเขาเนี่ย โดยตัวของเซราดนี่ก็ อาจจะพูดว่าด้วยตัวของเนี่ยเยอะหน่อยนะครับ คือเซราดเนี่ยก็ทำการโบยความผิดว่าเป็นฝีมือของจอมเวทในเมืองข้างๆที่มีความแค้นกับ Shurima หลังจากที่อาเซียนั้นขึ้นเป็นจักรพรรดิครับเขาก็ได้ทำการสั่งประหารผู้คนในเมืองข้างๆที่เซราดหลอกนี่แหละ เป็นการทำให้ประชาชนใน Shurima นั้นไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เนื้อเรื่องประมาณนี้ครับเกี่ยวกับตัวของอาเซียกับเซราดนี่คือเนื้อเรื่องในส่วนแรกนะที่ยังไม่พูดถึงเนื้อเรื่องตอนที่อาเซียกำลังจะไปทำการทำพิธี Ascend แล้วก็ตัวของเซราดนั้นขัดขวางจน Shurima นั้นล้มเซราดต่อ หลังจากที่อาเซียครับได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเขานั้นก็ทำการยึดครองเมืองในในเขตปกครองของ Shurima เนี่ยไปเรื่อยๆจน Shurima กลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รุ่งโรจน์ ในระหว่างนั้นเองครับที่ตัวของเซราดนั้นแนะนำให้อาเซียนั้นขึ้นไปเป็น Ascent เช่นเดียวกับนาซัสและเรเนตัน ซึ่งตัวของอาเซียนั้นก็เห็นด้วยครับ แล้วก็อยากจะ ทำให้อาณาจักรของตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีก เขานั้นก็ได้ทำการ บังคับนักบวชของในพิธี Ascent เนี่ยให้ทำตามที่เขานั้นต้องการ โดยที่คนที่ไม่เห็นด้วยครับก็ต้องโดนประหารหรือว่าโดนทรมานจนกว่าจะยอมมาแหละ คือตอนนั้นอาเซียเนี่ยเหมือนเป็นเผด็จการมากๆเลย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าแค่โดนเซราเนี่ยชักจูงอยู่ข้างหลังแค่นั้นเอง อ่าแล้วก็อันนี้คือเนื้อเรื่องของฝั่งอาเซีย ผมขอตัดสลับไปเยอะๆหน่อยนะ ในส่วนของเซราครับ หลังจากที่อาเซียขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ย เขานั้นคิดว่าอาเซียนั้นต้องปลดปล่อยเขาเป็นอิสระแล้วก็ปลดปล่อยทาสทุกคนแล้วแน่นอน แต่ตอนนั้นครับอาเซียนั้นยืนกรานแล้วก็ เรียกว่าเสียงแข็งแล้วแหละว่ามันยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้นายยังนายยังเป็นทาสของเราอยู่ แต่ว่าเรื่องการเป็นพี่น้องเนี่ยพวกเราก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่เนาะ เรื่องนั้นครับทำให้เซราดนั้นรู้สึกโกรธแค้นแล้วก็มีไฟแบบแห่งความมืดเนี่ย ถาโถมเข้ามาในจิตใจของเซราด จนมาถึงวันที่ อาเซียนั้นกำลังจะกลายเป็น Ascent ครับ เขานั้น มีบริวารรายล้อมมีผู้คนมากมายใน Shurima เนี่ยต่างมาเฝ้าดูการเป็นสักขีพยานแห่งการเป็นเทพของอาเซีย ซึ่งในตอนนั้นเองครับตอนที่อาเซียกำลังจะได้รับพลังแห่ง Ascent เนี่ย ตัวของอาเซียครับได้เข้าไปหาเซราแล้วก็กอดเขาพร้อมกับบอกว่าตอนนี้เจ้ากลายเป็นอิสระแล้วนะ และจากนั้นเขาก็ทำการประกาศปล่อยทาสทุกคนให้เป็นอิสระครับนั่นนั้นทำให้ชาว Shurima นั้นยินดีอย่างมาก แต่ตัวของเซราครับที่มีไฟแค้นอยู่แล้วเนี่ยเขาตกใจกับการกระทำนั้นมากๆเลยนะ แต่ว่า คือคือแบบตกใจไง แต่ว่าคือเขาวางแผนไปแล้วอะว่าเขาจะฆ่าอาเซียที่อ่าไม่ยอมปล่อยให้เขาเป็นอิสระเนี่ยอยู่แล้ว คือตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจความคิดของเซราดนะ คือเซราดนั้นคิดแค้นอาเซียและอยากฆ่าอาเซียในพิธีกรรม Ascension ไง แต่พออาเซียนั้นปล่อยให้เขาเป็นอิสระในระหว่างพิธีเนี่ย ตัวของเซราดกลับอึ้งครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาถอยไม่ได้แล้ว เขาต้องทำการขโมยพลังของ Ascension แล้วก็ฆ่าอาเซียเพื่อให้เขานั้นกลายเป็นอิสระ ผลที่เกิดขึ้นครับก็คือตัวของอาอาตัวของอาเซียเนี่ยโดนเซราผลักนะครับให้โดนแสงของ Ascent เนี่ยแสงของ Disc of Disc of the Sun เนี่ยทำให้ อาเซียนั้นเสียชีวิตครับ แล้วก็ตัวของเซรานั้นก็ได้รับพลังของ Sun Disc เนี่ยทั้งหมดเลย อ่ะทุกคนงง ทุกคนงงแน่นอน ผมเล่าอะไรวะเนี่ย ใช่ ทุกคนงงแน่นอน เอาว่าในเรื่องง่ายๆแหละครับก็คือตัวของเซราดคิดแค้นอาเซีย อาเซียรู้อยู่แล้วว่าเขานั้นอ่าต้องปล่อยเซราดให้เป็นอิสระแน่นอน แต่ว่าเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์การเมืองเนี่ยทำให้อาเซียนั้นยังไม่สามารถทำได้ในตอนนั้นเนาะ จนถึงพิธี Ascension เนี่ยเซราดก็ได้คิดแก้แค้นครับ แต่ก่อนหน้านั้นอาเซียนั้นอ่าก็ได้ ทำการทำในสิ่งที่เขาเคยลั่นวาจาไว้นั่นเอง แล้วก็ ตัวของ อ่าหลังจากนั้นนะอ่ะในเรื่องของอาเซียหลังจากนั้นเนี่ยคืออาเซียบอกว่าเขานั้นอยู่ในห้วงแห่งนิทราเขาเห็นแต่ความมืดมิดเขาไม่เห็นอะไรเลย แต่ในเรื่องของเซราดครับหลังจากที่เขาได้พลังจากซันดิสทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวของซันดิสแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยก็ได้ระเบิดออกครับเรียกว่าทำให้ Shurima แล้วก็บ้านเมืองแล้วก็ผู้คนเนี่ยตายหมดเลย ซันดิสก็ร่วงลงมาครับตัวเซราดที่กลายเป็นร่างพลังงานสีฟ้าเนี่ยก็ได้เห็นถึงความถึงภัยพิบัติที่ที่ตัวเองนั้นทำนะ แล้วก็ต่อมาครับผมไม่ได้พูดถึงนาซัสกับเรเน็กเนาะ ในตอนที่อาเซียนั้นกำลังจะเข้ารับพิธี Ascension ครับตัวของเซราดนั้นหลอกให้นาซัสกับเรเน็กเนี่ยไปจับดวงวิญญาณเก่าแก่แห่งธาตุไฟนะที่อยู่นอกเมือง Shurima แต่หลังจากที่เซราดทำการกบฏครับก็ทำให้ไอตัวนาซัสกับเรเน็กเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าโดนหลอกก็เลยรีบกลับมายังเมืองหลวง Shurima แล้วก็เห็นกับความวุ่นวายแล้วก็ความพินาศของ บ้านเกิดของเขาไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งทั้งคู่ก็ตัดสินใจครับที่จะทำการกำจัดตัวของเซราดแต่ว่าได้เห็นว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพียงแค่คนที่ได้รับพลังส่วนหนึ่งจากซันดิสครับไม่สามารถชนะไอแอสเซนที่ได้พลังทั้งหมดของซันดิสไปได้แน่นอน ตัวของเรเน็กครับก็เลย เรเน็กแล้วก็นาซัสเนี่ยก็เลยใช้ตัวของโลงศพที่ทำการ กักเก็บไอดวงวิญญาณธาตุที่เซราดหลอกหลอกให้ไปหลอกให้ไปจับมาแหละทำการผนึกตัวของเซราดไว้ครับ แต่ว่าแอสเซนคนนี้ครับแข็งแกร่งมากเกินไปเขาได้ทำลายลงแล้วก็กลายเป็นไอ อ่าไอแบบเหมือนกับโซ่เหมือนกับเศษหินที่ที่ทุกท่านเห็นใน splash art ของเขาตอนนี้แหละ แล้วก็ได้เห็นว่าไอตัวของเซราดเนี่ยมันเก่งมากครับทำให้เรเนกตอนเนี่ยตัดสินใจลากเซราดลงไปยังสุสานแห่งจักรพรรดิครับแล้วก็ขอให้นาซัสเนี่ยเป็นคนปิดผนึกสุสานนั้นไว้ไว้อ่าไม่ให้เซราดนั้นออกมาสร้างความวุ่นวายได้อีก ตอนแรกนาซัสนี่ก็ไม่อยากทำครับแต่ว่าเห็นสีหน้าของน้องแล้วก็เห็นคำขอร้องของน้องนะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้เขานั้น สามารถทำให้ชีวิตนั้นปลอดภัยได้ นาซัสจึงจำใจปิดโลงศพครับทำให้ตัวของเรเนกตอนแล้วก็ตัวของ เซราดเนี่ยต้องอยู่ในความมืดมิดตลอดกาลนั่นเอง โอเค